สวัสดีค่ะพี่น้อง ว่า Sompit ช่อง sompit chanel เด้อค่ะ มื้อนี้กะมาไทยบาร์บีคิวสเต็กไก่สู่กินอีกแล้วค่ะ อยู่ฮ้านเด้อค่ะ อยู่ฮ้านเฮ็ดงานป้าสมพิศช่วงพักเที่ยงค่ะแซ่บกำลังสิสุกใกล้สิสุกแล้วโอ้ยเชฟตัวสุกโเอาอันนี้ดูลิโก
Și de aici
มื้อนี้คนหลายค่ะพี่น้องมื้อนี้เฮ็ดหลาย Darf ich da rüber? Nee, ich komm so. Du bist nicht Superstar, oder? Bist du? เบิ่งเด้อค่ะพี่น้องก็มีอีหยังก็ล่ะเขาเอิ้นโดเนอร์เคบับนำเด้อพี่น้องพุ่นอันนี้บ่ทันสุกกำลังหมุนค่ะพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดแซ่บแซ่บเด้อค่ะพี่น้องอยู่นี่อันนี้ก็ได้ประมาณ โอ้ย กินได้เป็นร้อยคนพู้นล่ะพี่น้อง เพิ่นก็มีขนมปังแหน่ มีไก่ เพิ่นก็เฮ็ดเรื่อยๆเนาะค่ะร้านป้าสมพิศมื้อนี้วันศุกร์คนหลายค่ะ อืม ขนาดเพิ่นรับแต่คนที่ฉีดวัคซีนแล้วเด้อค่ะ คนงานก็ฉีดวัคซีนหมด อืม แขกก็ฉีดวัคซีนหมด แต่บัดนั้นก็หลายค่ะพี่น้อง มีทุกอย่างค่ะ
Da, bineînțeles, nu trebuie
มีไก่ทอดนำเด้อค่ะ แล้วแต่คนมัก กินไก่ทอด หรือสิกิน อันนี้ไก่ย่างเห็นบ่เต็มเลยโอ้ยค่ะพี่เป็นเห็นบ่นี่ นี่คือข้างนอก อันนี้ในเอ่อนี่คือเอ่อเขาเอิ้นอิหยังก่อนล่ะ garden garden ในครัวข้างนอกเด้อค่ะ เห็นบ่คะครัวอยู่ทางนอกค่ะ ย่างสดๆ กินสุกๆ สดๆ
Colinde.
เนาะฟ้าก็สดใสดีค่ะพี่น้อง เห็นบ่มื้อนี้อากาศดีค่ะโอเคค่ะพี่น้องป้าสมพิศก็มาไทย มาเด้อค่ะมากินนำกัน สวัสดีค่ะ